แล้วเราก็ ทำไปเลยค่ะ ส่งกำลังใจเหมือนเดิมใช่ค่ะคุณเทียมคุณเทียมนี่ก็คือ พี่ติ๋ม ทักทายกันค่ะ ทักทายพูดคุยกันเนาะ เจอกันทุกเช้า บางทีเราก็จะไปหาเขาช้าแต่เขาก็มาหาเราเกือบทุกคลิปนะคะแล้วเรา ไม่ได้แจ้งใครเนาะ เดี๋ยวเขาผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาก็แวะมาเอง พี่ติ๋ม น้องน้องติ๊กทักทายพี่ติ๋มนะคะพี่ติ๋มก็ทักทายน้องติ๊กค่ะ คุณ จ้าจ้าน้องเรนูโอเคค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนั่งฟังไปเรื่อยๆก็ เปิดดวงตาให้พี่ก็โอ มาค่ะ กาแฟรอบน่าจะรอบเที่ยง มาค่ะ กาแฟรอบน่าจะรอบเที่ยง ของหนูโบนัสก็เหรียญเออน้องเรนูพี่งงเหมือนกันนะทำไมของพี่ไม่ขึ้นก็ไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่รู้ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งก็ นี่แหละค่ะก็หาอะไรทำไปก็พูดไปไม่ขึ้นมาเราเจาะจงมันก็ไม่ได้เนาะเราเจาะจงที่จะไปหาเพื่อนเลยมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องรอให้ขึ้นหน้าฟีดแต่เพื่อนคนไหนที่หาเพื่อนแต่เพื่อนก็บางคนก็กลับมาเนาะบางคนก็ไม่กลับมา สวัสดีค่ะคุณสร้างฝันขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลัง ยังไม่มีใครเข้ามาก็ยิ้มนะก่อนนะคะ บางทีทำกับข้าวอยู่ เดินเข้ามาในบ้านจะมาหยิบของลืมค่ะต้องเดินกลับไปที่เดิมแล้วก็จะนึกได้ เห็นหลายๆคนที่ ดังๆอ่ะที่เขาโดนอะไรมาอย่างเงี้ยเขาพอเขาปิดไปแล้วก็เขาก็ไม่ได้เปิดอีกบางทีทำกับข้าวอยู่ เดินเข้ามาในบ้านจะมาหยิบของลืมค่ะต้องเดินกลับไปที่เดิมแล้วก็จะนึกได้ก็ปังค่ะอย่างเราทำทุกวิถีทางแล้วเราก็ไม่ปังก็มี เนาะ จะ ไปทุกบ้านนั่นแหละไม่ ไม่มีเลยนะที่จะไม่ไปเราไปหมดขอให้ขึ้นหน้าฟีดเราแต่ถ้ายัง ใช่ค่ะน้องน้องก้อยพี่ไปเติมมา พี่ไปเติมมาก็เลยดูดูเข้มแต่มัน เราก็ยังดียังโชคดีที่ยังมีเพื่อน รักและให้กำลังใจเราเยอะๆเนาะถึงเราจะหายไปโนคลิป stream ปังแล้วก็ได้รับเงินทุกเดือนค่ะ มีค่ะ เพื่อนเราเอง เลยอย่างนี้ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ คุณติ๊ก ผ่านแล้ว ได้เงินในอากาศหรือยังคะ คุณติ๊กบ้านนา ทำคลิปน้องก้อยก็ทักเหมือนกันแหละว่า คิ้วเข้มสวยเออ แต่แต่มันลอกแล้วนะน้องก้อยโอเคอยู่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะ จับมือเดินไปด้วยกันนะคะ ปังๆค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ตาก็ต้องไลฟ์สด ทุกวันนะคะ นาทีก็จะได้ขึ้นค่ะ จะได้ผ่านเนาะ เพราะว่าน้องๆ ไม่เคยได้ขึ้นไลฟ์เลย สวัสดีค่ะ น้องเรนูว่างเหรอคะ วันนี้ไม่มีลูกค้าใช่ไหม ตอนแรกทักผิด ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกค่ะ แต่ของคุณสุภาพก็ผ่านแล้วนี่ใช่ไหมคะ เห็นดูคลิปเห็นมีโคอยู่นะ แล้วไม่ได้ขึ้น สวัสดีคุณปิยดาค่ะ น้องติ๊กน้องเรนูทักทายนะคะ ทำคลิปน้องก้อยก็ทักเหมือนกันแหละว่า คิ้วเข้มสวยเออ แต่แต่มันลอกแล้วนะน้องก้อยโอเคอยู่ สวัสดีค่ะกว่าช้าอีกแล้ว ค่ะ กาแฟดำเหมือนเดิม สวัสดีนะคะ อีกนานอยู่ แต่ก็ดีใจเนาะที่ได้แล้วสองรอบ รอบที่สามกำลังจะมาทีมสวัสดีค่ะ วันนี้ยังไปไม่ถึงบ้านใครต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์สดก็จะไปบ้านเพื่อนเหมือนเดิมเนาะ จ้าจ้าน้องเรนูโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนั่งฟังไปเรื่อยๆก็ เปิดดวงตาให้พี่ก็ น้องเรนู สวัสดีจ้า น้องกัญญาทักทายกันบ่อยๆอย่างน้องพรเนี่ย คือทักทายกันบ่อยๆก็จะขึ้นมาหาเราเลย คือเปิดมาก็จะขึ้นหาเรา น้องติ๊กปากแดงสวยจังเลยน้องติ๊ก เห็นปากแดงก่อนเลยน้องติ๊กเอ้ย สวยสวยสวย สวัสดีค่ะพี่พีทักทายกันเนาะ เราต้องจับไม้จับมือเดินไปด้วยกันค่ะ ไม่มีใครหรอกที่จะเดินคนเดียวประสบความสำเร็จ ขอกินก่อน เดี๋ยวลงไปทำกับข้าว ทักทายกันบ่อยๆอย่างน้องพรเนี่ย คือทักทายกันบ่อยๆก็จะขึ้นมาหาเราเลยคือเปิดมาก็จะขึ้นหาเราเลยค่ะ แล้วก็ทำตามเขาที่เขาบอกช่องที่เรา ต้องเข้าก็ทักทายกันไปเนาะ คือขอให้ขึ้นมาหน้าฟีดอะเราก็ทักทายทุกคนค่ะ ของ น้องติ๊กเมื่อเช้านี้ไม่รู้ขึ้นมาเราก็กลับไปหาทุกคนแหละค่ะแต่บางวันก็อาจจะช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเช้าเราไปปั่นจักรยาน กลับมาก็มาทำงานบ้านนะคะ นาทียังไม่ครบใช่ไหม อย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะไปบ้านเพื่อนๆช้านะคะแต่ก็จะทยอยไปเนาะ แต่วันนี้ว่างก็ลงไลฟ์สุติ๊กบ้านนาทักทายทุกคนนะคะทั้งเจ็ดดวงตาค่ะขอบคุณมากมายดีใจนะคะ ที่เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนเนาะ เราไป อ๋อเหรอเอาใหม่เอาใหม่คุณติ๊กคุณติ๊กบ้านสวนเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เล่นบอลสีเหมือนกันเนาะบ้านเราก็บอลสี น้องเรนูน่าจะ มีลูกค้าแล้ว สิบเจ็ดนาที ในสองเดือนเลย ก็เลยเขินๆเหมือนกันแหละ แล้วหา วันนี้คุณสุภาพได้ไลฟ์สดบ้างไหมคะ อ๋อคุณรัตติยาหรือคุณอะไรนะทุกคนนะคะสวยค่ะพี่พิมพ์สวยไหม ได้อยู่นะ เดือนหนึ่งเขาให้เขาให้ไปเติมอีกน้องเรนู ไปด้วยคุยกับเพื่อนไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจำกัด มาก ใครผ่านไปผ่านมาและคุยกับพิมพิมพ์ได้นะคะอีกนานอยู่ แต่ก็ดีใจเนาะที่ได้แล้วสองรอบรอบที่สามกำลังจะมา <laughs> ขอให้ทุกคนก็พยายามกันต่อไปเนาะ สักวันก็ต้องมาถึงทุกๆคนค่ะ เห็น เขา อะไรนะวันนี้เขาได้เงินกันเนาะคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะคะเจอกันใหม่นะคะรักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ รักๆค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย แต่ก็ยังดีเรายังได้รับเงินในอากาศแล้วสองรอบแล้วก็โอเคเนาะก็ดีใจตรงจะขยับดีค่ะ วันหนึ่งขยับดียิ่งยิ่งเพื่อนๆมาคอมเมนต์เยอะๆนะคะ นาทีก็จะขึ้นดีหรือเปล่าเนาะเราก็ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้เนาะ ไม่ค่อยรู้มีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่คุณติ๊กบ้านนาทักทายทุกคนนะคะทั้งเจ็ดดวงตาค่ะขอบคุณมากมายดีใจนะคะ ที่เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนเนาะ เราเสียงดังฟังฟังชัดโอเคค่ะ ไม่ได้ขึ้นนาน ชักจะ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ พูดไม่ค่อยเก่งก็ นี่แหละค่ะก็หาอะไรทำไปก็พูดไป สวัสดีค่ะทักทายยืนยันตัวตนค่ะ ขอพื้นที่ไลฟ์สดหน่อยนะคะไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วค่ะ ทำคลิปน้องก้อยก็ทักเหมือนกันแหละว่าคิ้วเข้มสวยเออ แต่แต่มันลอกแล้วนะน้องก้อยโอเคอยู่ สวัสดีค่ะภาพเวลาเพื่อน ขึ้นไลฟ์สดอ่ะคุณสุภาพก็พยายามเข้าไปในไลฟ์สดเพื่อนค่ะ เปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองด้วย วันนี้ว่างไม่ได้ไปปั่นจักรยาน กับข้าวก็ยังไม่ได้ทำใจให้กันหน่อย เพิ่งจะสองนาที นี้ เหรียญ Steam ก็ยังยังไหลปื๊ดไหลปื๊ดอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณติ๊กบ้านนาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ศึกษาเนาะเราก็มีหน้าที่คือทำคลิปส่งเจ้านาย ไม่ค่อยได้ไปศึกษาตรงนั้นเนาะ คุณสุภาพก็